มีชื่อมีแซ่ตรวจสอบทะเบียนบ้านได้ เป็นคนเทียนตู เจ้าหยวนโจ อายุยี่สิบเก้า เป็นปีศาจจริงเหรอ
ปีศาจชั่วร้าย ตบะสูงส่ง แปลงร่างเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เรื่องยาก
กระบี่แสงเมฆาของเสี่ยวจัวทำไมถึงฆ่าเขาไม่ได้
ไม่รู้สิ อยากรู้ไหม
เจ้าแอบฟังพวกเราคุย กันเหรอ
No, no, no.
ต่ำช้า
แอบฟังเหรอ ข้าไม่ได้ขยับตัวเลยสักนิด
ข้ากับใต้เท้าฟ่างคุยกันเบาๆ เจ้ายังอุตส่าห์ได้ยิน เจ้าไม่ใช่ลิง แต่เป็นหมา
จมูกของหมาใช้การดีไม่ใช่เหรอ
เจ้า
แต่เท้าจัวอย่าลืมซะสิ ข้าเป็นจอมปีศาจพันปี ประสาทสัมผัสทั้งห้าล้ำเลิศต่อให้ยืนไกลแค่ไหน สำหรับข้ามันก็เหมือนกับ กระซิบอยู่ข้างหู
บังอาจใครกระซิบอยู่ข้างหูเจ้า
ตกลงเจ้าอยากรู้คำตอบหรือเปล่า พูดจาสเปะสปะพล่ามมากเหลือเกิน
มีอะไรก็พูดมา
เจ้าเป็นลูกหลานของเผ่าปิงอี สายเลือดของเผ่าปิงอีตั้งแต่โบราณมาล้วนเป็นดาวปรปักษ์ของเผ่าปีศาจต้าฮวง อานุภาพของกระบี่แสงเมฆาเพียงพอที่จะสังหารเทพและปราบมารแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
วิธีการของเจ้าไม่ถูกต้อง
ต้องใช้อย่างไร
นี่เป็นความลับสูงสุดของเผ่าปิงอี ต้องกระซิบบอกใต้เท้าจัวเพียงผู้เดียว จะให้คนนอกได้ยินไม่ได้ น่าเสียดายที่โซ่เส้นนี้
เสี่ยวจัว ปีศาจเจ้าเล่ห์อย่าได้หลงกล เจ้าหยวนโจวในจดหมายเจ้าบอกว่า สามารถช่วยหน่วยล่าปีศาจไขคดีผีพรายฆ่าคนชิงตัวเจ้าสาวที่เกิดขึ้นในเทียนตูได้ นี่เรื่องจริงหรือเปล่า
ไร้เหตุไร้ผล เหตุใดเจ้าต้องช่วยหน่วยล่าปีศาจด้วย เจ้าต้องมีจุดประสงค์อื่นแน่
ข้าไม่ต้องการสิ่งใด ข้าอยากช่วยหน่วยล่าปีศาจจากใจจริง หลายปีมานี้ข้าฉงอู่ฆ่าสัตว์ปีศาจตามอำเภอใจ ข้าเป็นจอมปีศาจ แน่นอนว่าต้องแก้แค้นให้พวกปีศาจน้อย ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร ในตำราพิชัยสงครามของมนุษย์เหมือนจะเขียนเอาไว้ ถูกไหม
แต่แปดปีก่อน หน่วยล่าปีศาจถูกทำลาย ค่ายฉงอู่ได้อำนาจ ก็ล้วนเป็นเพราะเจ้า ความแค้นที่เจ้าฆ่าพ่อและพี่ชายข้าจะต้องชำระ ไม่ว่าใครก็ช่วยหน่วยล่าปีศาจได้ ยกเว้นเจ้าเท่านั้น
มนุษย์อย่างพวกเจ้ามีคำพูดคำหนึ่ง ที่ว่า สำนึกผิดแล้วแก้ไขดียิ่งกว่าอะไรไม่ใช่หรอ
ยินดีจะช่วยหน่วยล่าปีศาจจริง
จะทุ่มเทสติปัญญาสุดความสามารถ แต่ข้ามีเงื่อนไขข้อหนึ่ง
เมื่อครู่ยังบอกว่าไม่ต้องการอะไร พูดแต่คำโกหกจริงๆ
เงื่อนไขอะไร
ข้าอยากให้คนในหน่วยล่าปีศาจมาสืบคดีเป็นเพื่อนข้า
ใคร
ทั้งสองท่านรู้จักคนผู้นี้ดี นั่นก็คือลูกสาวของท่านผู้บัญชาการฟ่านอิง คุณหนูเหวินเสี่ยว
แต่เท้าจัวมีคำสั่งไว้ว่าใครก็ห้ามเข้าใกล้คุกใต้ดิน
ข้าก็ไม่ได้เหรอ
แต่เท้าเหวินก็ไม่ได้ เลิกคิดเถอะ
เลิกคิดเลย ข้าไม่เพียงแต่จะคิด แต่ข้าจะทำด้วย ตอนนี้ข้าเป็นคนเสนอเงื่อนไข เจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ
บังอาจ
สยุ
เจ้าจู่โจม
L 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 M.
ของขวัญของได้ ชอบหรือไม่
M no. What the hell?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  I put the four. What eight. O O O
ทำไมตื่นมาถึงที่นี่
O new O new O new.
ใช่เลือดของอาจารย์หรือไม่
Mm. It's too late because,
สตรีรุกก่อนเช่นนี้
but we are out of time to pick.
ใต้ เท้าและเรี่ยวแรง ถึงได้ล้มลง
Bye bye.
ใต้เท้าถึงได้